สวัสดีค่ะ เลขเด่นดวงดีกับอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะ วันที่ 16 ธันวาเราจะมาดูว่าดวงของท่านทั้ง 8 วัน ใครจะมีโชคกันบ้างนะคะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วจะถึงปีใหม่แล้วนะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ ลูกเต๋าของแม่ผีเสื้อสมุทรนะคะ อุเยอะเยปะชดะ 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 ซื้อตัวไหนขอให้ปะ ขอให้โดน ขอให้รวยนะคะ วันอาทิตย์ โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันอาทิตย์ โชคจะได้จากนางไม้นางตะเคียนบ้านใกล้วัด ก็ลองไปขอท่านดูเนาะว่าได้เลขอะไร เตรียมแป้งไปนะ อย่าขู่ท่านก็มีชีวิตเหมือนกันนะคะ แล้วก็ซื้อกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าใหม่ของใหม่เข้าบ้าน เพราะว่าจะปีใหม่แล้ว ทุกคนก็จะซื้อของเข้าบ้าน ดูว่าเป็นเบอร์อะไร ก็เอามาซื้อลอตเตอรี่ติดไว้นะคะ แล้วก็เลขฝันค่ะ ฝันถึงคนเป็น ฝันถึงคนตาย ก็ลองซื้ออายุเขานะ ฝันผีบอกบนเขาเรียกขึ้นแต้มหนึ่ง คนบอกเอาลงแต้มหนึ่งนะคะ เลขฝันเนาะ แล้วก็ท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านที่มีอยู่ มีหลายเบอร์ เบอร์ไหนออกแล้ว เบอร์ไหนยังไม่ออกก็ลองซื้อติดไว้นะคะ โชคนั้นมี 1 มี 2 มี 8 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันจันทร์โชคจะได้จากท้ายเบอร์โทรศัพท์ ท้ายเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่ที่ท่านซื้อมานะคะ ถ้าไม่ได้ซื้อเบอร์ไหนก็ได้ที่มีอยู่นะคะ แล้วก็เลขรถค่ะ รถใหม่ รถป้ายแดง ถ้าไม่ได้ซื้อเพื่อนอาจจะมาหานะคะ หรือไปตามถนนหนทาง เห็นรถป้ายแดงนะคะ เลขสวย เลขสะดุดตาสะดุดใจ ก็เอามาซื้อลอตเตอรี่ก็ได้นะคะ หรือไปงานวัด ไปถือศีล ไปบวช อาจจะเจอแม่ชี ชอบบอกตัวเลขก็ได้เช่นกัน ถ้าไม่ได้ไปไหนเลย องค์แม่อุมาแม่กวนอิมอะไรก็ได้ที่เป็นองค์เทพเป็นผู้หญิง ก็ลองไปดูใต้ฐานนะคะ ว่าเป็นเลขอะไร ถ้าไม่มีใครก็ได้อยู่ที่บ้านที่เป็นผู้หญิงคุณแม่ก็ได้ใครก็ได้นะ ที่เรารักก็ลองไปดูนะ ว่าอายุของท่านเท่าไหร่ หรือถามโชคจากท่านก็ได้นะคะ เลขนั้นมี 9 มี 1 มี 2 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันอังคาร โชคจะได้จากเจ้าที่บ้าน หรือคุณจุดธูปสั้นเป็นตัวเลข จุดธูปยาวเป็นโค้งเป็นงอ อาจจะตียากนิดนึง ให้ใครมาช่วยตีก็ได้นะคะ เลขที่บ้านเลขรถ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือไม่อาจจะเด็กบอกกุมารให้ก็ได้นะคะ เลขนั้นมี 6 มี 1 มี 0 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพุธกลางวันโชคจะได้จากเลขที่บ้านบ้านที่ท่านนอนอยู่หรือบ้านคุณแม่ที่ท่านไปหรือไปเที่ยวรีสอร์ทอพาร์ตเมนต์บ้านเจ้านาย ออฟฟิศเจ้านายที่ท่านนอนที่ท่านอยู่นะได้หมดอายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่ถ้าคุณแม่อยู่ถามคุณแม่โชคจากแม่อายุแม่พศเกิดแม่ถ้าคุณแม่เสียก็ตอนที่ท่านเสียอายุฝาโรงถ้าไม่มีคุณแม่แม่น้าได้แม่เลี้ยงได้เจ้านายได้ที่เป็นผู้หญิงนะคะเลขนั้นมี1มี7มี3 3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพุธกลางคืนโชคจะได้จากอายุแฟนพศเกิดแฟนอายุตัวคุณเองพศเกิดตัวคุณเองถ้าไม่มีแฟนใครก็ได้ที่เรารักนะคะที่เป็นผู้หญิงนะหรือถ้าผู้ชายก็คือจากผู้หญิงถ้าผู้หญิงก็ผู้ชายเลขรถค่ะรถของท่านที่มีอยู่บางท่านบอกไม่มีนั่งมอเตอร์ไซค์นั่งมอเตอร์ไซค์แท็กซี่รถทัวร์รถอะไรก็ได้ที่ท่านไปไหนเนาะรถตู้ได้หมดนะหรือถ้ามีอยู่รถอาจจะเสียหรือรถกำลังซ่อมหรือรถเปลี่ยนยางถ้าไม่มีไปตามถนนหนทางเห็นรถอุบัติเหตุก็ลองจดเบอร์ไว้เอามาเสี่ยงก็ได้เช่นกันนะเลขนั้นมี6มี7มี3 3ตัวมา1ตัวค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีโชคจะได้จากไหนอย่างไรโชคเขาบอกว่าจะได้จากพระราหูพระราหูค้นทรัพย์ไปขอพรพระราหูเสี่ยงเซียมซีอาจจะมีกระดาษหัวกระดาษเป็นเลขอะไรนะคะถ้าเราอ่านดวงไม่ดีฝากไว้ถ้าดวงดีก็เอากลับมาบ้านขึ้นหิ้งพระไว้เผื่อโชคเราจะดีต่อชะตาต่อโชคก็ได้ท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านอาจจะมีเบอร์เดียวหรือมี2เบอร์เบอร์ไหนออกแล้วเบอร์ไหนยังไม่ออกก็ซื้อตามนั้นนะคะอายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อถ้าคุณพ่ออยู่อายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อหรือไม่ก็คุณพ่อเสียอายุฝาโรงได้หมดตอนที่คุณพ่อเสียถ้าไม่มีพ่อน้าได้พ่อเลี้ยงได้เจ้านายได้ลุงได้นะใครก็ได้ที่เป็นผู้ชายที่เรานับถือนะคะเลข3ตัวมา1ตัวนะ514 514นะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันศุกร์โชคจะได้จากผู้หญิงท้องผู้หญิงขาวอวบอาจจะมีเพื่อนต่างถิ่นต่างแดนโทรมาก็ได้เนาะเอาโชคมาแบ่งกันแต่ก็อย่าลืมโชคของตัวเองนะถ้าท่านไหนไปงานศพอายุฝาโรงบางท่านบอกไม่ได้ไปเลยถ้าไม่ได้ไปใครโทรมาบอกก็ได้นะเป็นญาติเป็นเพื่อนใครก็ได้หรือถ้าไปตามถนนหนทางมีรถอุบัติเหตุมีใครเสียชีวิตเราก็ซื้อรถตรงนั้นก็ได้หรือไม่ก็รถของท่านที่กำลังเสียกำลังซ่อมเพิ่งจะเปลี่ยน ยางรถแหนบโช้คอะไรที่เอาไปซ่อมนะก็เลขรถก็ได้เช่นกันค่ะเลขนั้นมี2มี3มี1 3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรเจ้าที่บ้านค่ะเจ้าที่บ้านให้โชคบ้านเลขที่ให้โชคจุดธูปสั้นธูปยาวเป็นตัวเลขเป็นโค้งเป็นงอได้หมดนะท้ายบัตรประชาชนบัตร ATM บัตรคิวไปธนาคารบัตรคิวจอดรถได้หมดนะหรือไม่ก็เลขที่ท่านคำนวณได้เช่นกันนะคะเลขนั้นมี9มี1มี2 3ตัวมา1ตัวค่ะเลขที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้แล้วนะบนเด่น5เด่น6รอง9ดับ0ชนเด่นมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มาข้างล่างเด่น4เด่น7รอง5ดับ9ชนเด่นมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มาได้เช่นกันนะคะต้องขอขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่ติดตามอาจารย์ศรีแล้วแชร์ไปให้เพื่อนเป็นวิทยาทานเนาะเพื่อนเขาอาจจะไม่ได้ดูที่ไหนอย่างไรนะดูอาจารย์ศรีก็ได้บางท่านก็โทรมาดูดวงเปิดดวงนะคะ300ถามได้ทุกเรื่อง99 3คำถาม49 2คำถามค่ะขอบคุณที่ติดตามอาจารย์ในเพจในกลุ่มปิดฟังอาจารย์ศรีไลฟ์สดวันอังคารแล้วก็วันศุกร์เที่ยงนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้รวยกันทุกท่านก่อนปีใหม่นะคะโชคดีค่ะรวยค่ะรักทุกท่านนะคะ